สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว YouTube และผู้ติดตามในช่องของเรานะคะ นี่เป็นครั้งแรกในการอัดคลิปวิดีโอแบบการพูดคุย <laughs> ปกติก็จะอัดแบบว่า อ่า สถานการณ์หรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลง YouTube อะไรเงี้ย ตอนนี้วันนี้เป็นวันคริสต์มาสเนาะ วันที่ ยี่สิบห้า เมื่อวานนี้ได้ทานอาหารได้กินข้าวไปกับครอบครัว จับของขวัญปีใหม่อย่างสนุกสนาน อ่ะ คริสต์มาสสิไม่ใช่ปีใหม่ แต่ปีใหม่ก็ใกล้ๆแล้ว ดูบรรยากาศที่บ้านนะคะ <laughs> ตอน ตอนนี้ ช่วงนี้ เวลานี้กี่โมงแล้ว วันนี้ตื่น ตื่นเร็วมาก ตื่นแต่เช้าเลย นอนไม่ค่อยหลับ อาจจะเป็นเพราะว่า นอนเร็วด้วยละมั้ง แล้วก็ตื่นเช้า วันนี้ก็มาอยู่บ้านแฟนค่ะ อืม มาทานอาหารคริสต์มาสที่นี่กัน พร้อมกับลูกชาย ส่วนบรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมขาวๆ หิมะตก ตกไปแล้ว อากาศก็หนาวมากเลย <laughs> เขินนิดนึงอะไม่รู้จะพูดอะไร เออ เมื่อวานนี้แกะของขวัญได้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่จำเป็นสำหรับในชีวิตประจำวันหรือการทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณของขวัญสำหรับคุณแฟนด้วยนะคะ <laughs> เซอร์ไพรส์ทุกปี แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสิ่งที่เราอยากได้ แล้วก็ไปซื้อด้วยกัน <laughs> แล้วก็มาของขวัญ แอบตื่นเต้น ต้องมี ต้อง ต้องตื่นเต้นนิดหน่อย เออ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสเนาะ วันที่ ยี่สิบห้า วันที่คริสต์มาสเป็นทางการ ที่นี่เขาจะรับประทานอาหารกันช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ของขวัญก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเมื่อวานแล้วก็รับประทานอาหาร เอ่อ อันนี้ได้วันหยุดทำงานประมาณอาทิตย์หนึ่ง วันจันทร์ก็ต้องไปทำงานอีกสองวันแล้วก็ปิดปีใหม่ยาว ปีนี้เงียบเหงามากเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะไม่แน่ใจว่าสิ้นปีนี้จะได้ดูพลุหรือเปล่า เพราะว่าสถานการณ์โคโรนาที่นี่มันเริ่มเข้าระบาดเร็วมาก ส่วนเมืองที่อยู่นี่ก็การติดเชื้อก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเมืองหลวง ที่มีผู้ติดเชื้อแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะหน่อย แต่ด้วยสถิติของที่นี่การตายก็ไม่ได้เยอะมาก เท่ากับโซนยุโรปประเทศอื่น ถือว่าการคุมสถานการณ์ที่นี่เนี่ยดีมาก แล้วการรักษาการตรวจเช็คโควิดดีมาก เบื่อจังเลยพูดถึงเรื่องเครียด ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าหวังว่าสถานการณ์คงจะดีขึ้นยันปีหน้าเลย <laughs> หวังไว้ค่ะ หวังไว้ว่ามันจะเร็ว อืม ก็วัคซีนอาจจะมาช่วงประมาณมกราอาจจะฉีดให้กับบุคลากรที่สำคัญก่อน อย่างเช่นหมอพยาบาล และผู้ดูแลคนป่วยที่ เอ่อ ดูแลผู้ป่วยผู้สูงวัย ส่วนบุคคลธรรมดาอย่างเราอาจจะประมาณสักเมษาพฤษภาไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็หวังวัค หวังว่าวัคซีนเนี้ยมันคงจะทำงานมีประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยลดการติดเชื้อได้ดี ส่วนเรื่องของเมืองไทยก็ไม่รู้จะได้กลับเมื่อไหร่ปีหน้าก็คงไม่ได้กลับเพราะว่าคิดว่าคงได้ทำงานยาวเลย ยังไม่มี holiday แน่นอน อืม แต่ก็ เอ่อ คิดถึงที่บ้านเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่ได้กลับมาประมาณเกือบๆสองปีแล้ว ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ ทำงานด้วยแล้วก็เรื่องย้ายบ้าน เมื่อก่อนเนี้ยอยู่เมืองหลวงค่ะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ปีกว่า มาอยู่ที่ เอ่อ อีกเมืองหนึ่งห่างจากเมืองหลวงประมาณสักร้อยแปดสิบกิโล ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ประมาณเนี้ยค่ะ ก็มาได้งานที่นี่แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่นี่ได้ปีกว่าๆแล้ว แต่ถามว่าชอบไหมชอบมากนะคะ ที่นี่มันสงบสุขดีแล้วก็ไม่วุ่นวายการเดินทางก็ง่าย ใช้รถบัส แล้วเดี๋ยวมีรถ รถไฟแบบเป็นรถไฟราง รถไฟรางอะไรเงี้ยค่ะ จะทำ จะ เอ่อ เริ่มทำงานปีหน้า ตอนนี้เริ่มเทรนแล้ว จริงๆแล้วทางเมืองหลวงเขามี เขามีนานแล้วค่ะ แต่ว่าทางเมืองที่เราอยู่เนี่ยยังไม่มี แต่ก็จะ เอ่อ เริ่มปี สองพันยี่สิบสอง ก่อสร้างไปเสร็จแล้ว ไปครึ่งหนึ่งแล้ว เหลือการเทรนอย่างเดียว ก็หวังว่าปีหน้าคงจะได้นั่ง <laughs> เป็นยังไงบ้างทุกคน สบายดีไหม คริสต์มาสนี้ไปได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมคะ หืม ส่วนทางนี้ก็ได้อยู่ที่บ้าน ฉลองคริสต์มาสกับครอบครัว ดูหนัง ก็คงไม่ได้ออกไปไหน นี่ค่ะ เราเลี้ยงแมวไปสองตัว อีกตัวหนึ่งก็นั่งเฝ้าเราอยู่ตรงเนี้ยค่ะ นี่หนึ่งตัว ชื่อเซปปอ <laughs> เป็นชื่อภาษาฟิน ชื่อ ชื่อฟิน ตัวผู้ค่ะ ชื่อนี่เป็นชื่อผู้ชาย นางชอบนั่งเฝ้า <laughs> ส่วนอีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน ตัวเมียค่ะ ชื่อน้องมินนี่ เพิ่งจะเอามาเลี้ยงได้ไม่กี่เดือน วันนี้พามาอยู่ด้วยกัน ก็ยังปรับตัวเข้าไม่ได้ เพิ่งจะผ่านไปได้แค่สองวัน พื้นที่บ้านแฟนเขาเป็น เป็นบ้าน เป็นบ้านของเขาเลย มีพื้นที่กว้าง แล้วก็ เอ่อ มีลานกว้าง ให้แมว ให้เดินให้วิ่งได้ มีพื้นที่ให้แมวเดิน มาแล้วค่ะ คนนั้นใส่เสื้อสีแดง คุณแฟนค่ะ เพิ่งตื่นเหมือนกัน ดูนะคะ Say hello เนาะ ซาหน่อยมอยมอย <laughs> เฮปปะเฮปปะ อ่า นั่นแหละ อีกตัวหนึ่งเจอละ นี่ค่ะ น้องมินนี่ ก็หาว่ามันอยู่ตรงไหน แอบมาอยู่ด้วยกัน เจ๊ปอ ขี้เล่นค่ะ ตัวนี้ขี้เล่นไม่อาย ตัวนี้ขี้อายมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กัด <laughs> ไม่เหงาแล้วนะ น้องแมวไม่เหงา มีเพื่อนเล่น เอางี้วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังมาคุยกันใหม่นะคะ เอาไว้ว่างๆเราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ